ไหวไหมเนี่ยอาคาริจัง
อาฮ่าฮ่าอาเฮเฮ ความทรงจำแสนอบอุ่นที่กลับมาหลังจากเป็นลมแดด เป็นลมแดดแต่เหมือนจะยังมีสติอยู่แฮะ น้องคนสวยลุกมากินน้ำไหวไหม อย่างนั้นแหละเก่งมาก โมโตโมะอุ้มไปไว้ที่ห้องฉันก่อน อืม แผ่นหลังของรุ่นพี่จริงสิ ความรู้สึกนี้เราเคยสัมผัสมาแล้วนี่นา นึกถึงเรื่องนี้ทีไรรู้สึกร้อนวูบวาบทุกที เรื่องที่ฉันได้รู้จักความรักเป็นครั้งแรกในฤดูร้อน ฤดูร้อนเมื่อแปดปีที่แล้ว
อาคาริ เดี๋ยวพ่อจะไปส่งที่จุดรวมตัว summer camp นะ
อาคาริ ชั้นประถมปีที่สี่
พ่อครับรอผมก่อน ให้ผมไปด้วย
ซึบารุ ชั้นประถมปีที่ห้า มานี่เลย คนมีไข้ก็ต้องอยู่บ้านนะจ๊ะ
แล้วใครจะดูแลน้องจะปล่อยให้น้องอาคาริไปคนเดียวยังไง
พี่ซึบารุ จะว่าไปคงเป็นช่วงนี้แหละมั้ง ที่พี่ซึบารุเริ่มห่วงฉันเกินมาจนถูกขนานนามว่าพี่ชายสุดโหด แต่นั่นก็เป็นเพราะฉันมักโดนแกล้งเป็นประจำสมัยประถมด้วยแหละ ถึงจะไม่เคยบอกเรื่องโดนแกล้งกับครอบครัว แต่จริงๆแล้วพวกท่านอาจจะรู้อยู่แล้ว ไม่งั้นคุณพ่อคงไม่ชวนฉันเข้าแคมป์ซัมเมอร์แถวชานเมืองที่มีแต่คนที่ฉันไม่รู้จักหรอก อยากมีเพื่อนจัง แต่ก็ คุณพ่อคะ ถ้าให้ไปคนเดียวหนูกลัวค่ะ
อาคาริ จริงๆแล้วพ่อกับแม่เองก็รู้จักกันสนิทกันได้เพราะไปเข้าแคมป์ช่วงซัมเมอร์ตอนอายุพอๆกับอาคาริเนี่ยแหละ
จริงเหรอคะ
เพราะมันเป็นสถานที่ที่ทำให้คนใกล้ชิดกันนะเพราะว่าอาคาริเองก็จะได้เจอคนดีๆเหมือนกัน
หนูก็จะได้เจอกับคนคนนั้น เหมือนที่คุณพ่อเจอกับคุณแม่ ยอมมาจนได้ คนรอบตัวเองก็เริ่มจับกลุ่มเป็นเพื่อนกันหมดแล้ว เหลือแต่เรานี่แหละที่อยู่คนเดียว ไม่ต่างจากตอนอยู่โรงเรียนสักนิด ไม่น่ามาเลย
หวัดดี ฉันนั่งข้างเธอได้ไหม
อืม
จู่ๆก็พูดไม่ออก ขอบใจนะ เออ อาคาริ
และรู้ชื่อฉันได้ยังไง
เขียนอยู่ที่ป้ายชื่อไง
อ่ะอ๋อ แล้วเธอชื่อคิวเหรอ
น่าเสียดาย คำนี้อ่านว่าโมโตมุนะ ยินดีที่รู้จักนะ
โมโตโมะคุง ไม่น่าเชื่อ นี่เรากำลังคุยอยู่เหรอเนี่ย นานแค่ไหนแล้วที่ได้คุยกับคนอื่นที่ไม่ใช่คนในครอบครัว เออ
ปะ เป็นอะไรไป เอาแล้ว โมโตมุต้องผู้หญิงร้องไห้ มา ไม่ใช่สักหน่อย เอ๊ะ หรือว่าใช่
โทษที ก่อนหน้านี้ตัวคนเดียวเลยดีใจที่มีเพื่อนน่ะ
อย่างนี้นี่เอง งั้นฉันก็คิดถูกแล้วสินะ ที่รวบรวมความกล้ามานั่งข้างเธอ
ฮะ
งั้นหมายความว่าฉันเป็นเพื่อนคนแรกของอาคาริสินะ
งั้นฉันเป็นเพื่อนคนที่สอง
ฉันด้วยฉันด้วย
อึ๊ก อืม นี่นี่อาคาริจังมีคนที่ชอบหรือยัง เคยมีความรักหรือเปล่า ความรัก เออ ไม่รู้สิ พอดีเราไม่เคยคุยกับผู้ชายน่ะ งั้นเหรอ เห็นคุยสนิทสนมกับโมโตโมะผิดคาดแฮะ โมโตโมะคง งั้นเหรอ ต่างจากผู้ชายคนอื่นๆ ไม่รู้ทำไม คุยด้วยแล้วรู้สึกแปลกๆ ทำไมกันนะ อยากรู้จักโมโตโมะให้มากกว่านี้จัง
งั้นต่อจากนี้ถึงเย็นฟรีสไตล์ตามสบายเลยเด็กๆเย้
เย้
นี่โมโตมุ เราไปเล่นอะไรกันดี
เล่นด้วย โมโตโมะเนื้อหอมจัง ช่างแตกต่างกับเราโดชินชง
อาคาริ
ฮะ มีอะไรเหรอ
เปล่าๆ พอดีเมื่อกี้ชวนทุกคนไปเดินเขา แล้วไม่มีใครอยากไปด้วยนะ เลยว่าจะไปคนเดียวแต่ว่าอาคาริล่ะ
อ๋อ เออ หรือนี่จะเป็นโอกาสที่จะได้สนิทกับโมโตโมะคุงมากขึ้น นะ นี่ก็กำลังคิดอยู่พอดีเลยว่าจะไปเดินเขา
จริงอ่ะ งั้นเราไปด้วยกันเถอะ
อืม yes ต้องชวนคุยเยอะๆแล้ว
อาคาริไหวไหม
ฮะอะวะไหว หมดแรงแล้ว แค่แรงจะพูดยังไม่มีเลย
พักก่อนดีไหม
ไม่ ยังไหวอยู่มัวแต่นั่งพักแต่เวลาฟรีตายก็หมดหรอก
อาคาริ
เจ็บจัง
คงเจ็บน่าดูรีบทำแผลดีกว่านะ
ขอโทษ
ไม่ต้องขอโทษหรอกฉันก็ได้แผลมาแทบทุกวันเหมือนกันค่อยๆเดินลงเขากันเถอะ
ได้ไงฉันยังเดินไหว
เธอข้อเท้าเพลกไม่ใช่เหรอ
ทำไมฉันถึงไม่ได้เรื่องขนาดนี้เพราะไม่ได้เรื่องแบบนี้คนถึงชอบแกล้งฉันสินะที่โรงเรียนทุกคนก็ทำอย่างกับฉันไม่มีตัวตนแต่ก็เข้าใจแหละค่ะมาพลิกแบบนี้จะไปด้วยก็ไม่สนุกแล้วเป็นตัวถ่วงเปล่าๆฉันไม่ต้องการให้คนที่มีแต่เพื่อนมาล้มล้องอย่างโมโตโมะมาเห็นใจหรอกนะไม่ต้องสนใจฉันแล้วไปเถอะ
อาคาริ ไม่ไม่ไปทางนั้นแหละที่ฉันอยู่กับอาคาริก็เพราะสนุกเลยอยากอยู่ด้วยต่างหาก
ไร
ไหนๆก็มาแล้วไปยอดเขากันเถอะขึ้นหลังฉันมาสิเดี๋ยวพาไปฉันเคยหาข้อมูลเกี่ยวกับสถานที่ตั้งแคมป์ก่อนหน้านี้แล้วล่ะเลยรู้ว่าต้องมาเดินเขาถึงจะได้เจอของดีแล้วฉันก็อยากให้คาริได้เห็นมันด้วยเหมือนกัน
หนักไหมล่ะ
ไม่เลยเบามากนั่นไงอาคาริเงยหน้าขึ้นสิเห็นไหม ได้ยินมาว่าดอกทานตะวันจะหันหน้าเข้าหาพระอาทิตย์ถ้าคาริร้องไห้ลองหันหน้าไปทางพระอาทิตย์ดูสิ พอน้ำตาจะแห้งไปในพริบตาเลยล่ะ
จริงด้วยน้ำตาไม่ไหลแล้ว โมโตโมะคงนี่อบอุ่นอย่างกับพระอาทิตย์ไม่มีผิด ตอนที่เธอมานั่งข้างฉันบนรถบัสแล้วพูดว่าต้องรวบรวมความกล้านะจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ฉันแอบคิดในในใจ ว่าทำไมทุกคนเป็นเพื่อนกันง่ายจังแต่ไม่ใช่อย่างที่คิดเลยที่โมโตโมะคงมีเพื่อนเยอะก็เพราะกล้าที่จะเข้าหาเพื่อนทุกคน อยากเป็นแบบโมโตโมะคงจังจะลองพยายามดูสักตั้ง
ฉันก็ไม่ใช่คนที่ดีเลิศอะไรขนาดนั้นหรอกแต่ก็แอบดีใจแฮะ คนมากมายบนโลกนี้จะต้องมีคนที่อยากเป็นเพื่อนกับอาคาริและคนที่ชอบในตัวอาคาริแน่นอน
แล้วโมโตโมะคุงช่วยเป็นหนึ่งในนั้นให้ด้วยได้ไหม
แน่นอนอยู่แล้วฉันชอบอาคาริจะตาย
เอ๊ะความรู้สึกนี้คืออะไรกันรู้สึกตัวร้อนเผาใจเต้นไม่เป็นจังหวะ นี่นี่อาคาริจังมีคนที่ชอบหรือยัง แล้วเคยมีความรักหรือเปล่า หรือนี่คือความรัก
ร้อนเนาะดื่มชาบาเล่หน่อยไหม
อ่ะอืม หวานจัง
พอดีใส่น้ำตาลเพิ่มไปน่ะ
อร่อย ครั้งแรกเลย ที่รู้จักรสหวานของความรักในฤดูร้อน มันเป็นแบบนี้นี่เอง และแล้วแคมป์ก็จบลง หลังจากนั้นก็ไม่ได้เจอกับโมโตโมคุงอีกเลย แต่ความรู้สึกนั้นก็ยังไม่หายไปไหน มันกลับเป็นแรงกระตุ้นให้ฉันอยากเปลี่ยนตัวเอง จากนั้นอีกหลายปีถัดมา เซนส์ความรักของฉันก็ได้กลับมาทำงานอีกครั้ง งอยถึงจะโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว แต่มองแค่แป๊บเดียวก็รู้ว่าเป็นโมโตโมคุงหล่อจุง ฮึฮึฮึหน้าตาตอนนอนมีความสุขดีจัง ฮึ อ้าว พี่ทำเราตื่นเหรอ อรุณสวัสดิ์จ้าคนสวย เอ๊ะ ไม่ใช่เจ้าชายที่อยู่บนเตียง แต่เป็นผู้หญิง โปรดติดตามตอนที่แปด อ้ายจบสักที่พากย์เสียงเด็กมันยากชะมัดเลย ปรับอารมณ์แทบไม่ทัน เดี๋ยวก็ร้อง เดี๋ยวก็อะไรเออ เอาเป็นว่าตัดไปตอนจบเลย ไม่ให้จบไปแล้วจ้าตอนที่เจ็ดละมั้งนะ งั้นก็ติดตามตอนต่อไปเหมือนที่เขาบอกเลยจ้า ชอบคลิปนี้กันหรือเปล่านะ รู้ไหมว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่เหนื่อยที่สุดแล้วล่ะนะ น่าจะพากย์เสียงเด็กปรับอารมณ์ก็ไม่ทันด้วย งั้นถ้าชอบคลิปนี้ล่ะนะ กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจคุณโกลีด้วยนะแหมเมื่อกี้ลิ้นพันอีกแล้วฮะ งั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบาย